สวัสดีค่ะ ตาต้านะคะ วันนี้เป็นตัวแทนจาก The 40 Club วันนี้ Vogue Beauty บอกว่าให้ต้ามาช้อปปิ้งในธีม Make Up เผยผิว glow เดี๋ยววันนี้เราไปช้อปปิ้งกันเลย เริ่มแรกนะคะ เมคอัพเผยผิว glow นะคะ เราก็ต้องมีผิวที่ glow ก่อน เราต้องเริ่มจากการมาร์ควันนี้ต้าจะเลือกลูลูรันนะคะ มันเป็นมาร์คที่แบบราคาโอเค แล้วแบบหน้าตามันน่ารักของญี่ปุ่นนะคะ ทั้งหมดมันจะมี 7 แพ็ค หลังจากมาร์คหน้าเสร็จนะคะ เราก็ต้องซ้ำด้วยเซรั่มให้ผิวมันฉ่ำวาวขึ้นมาอีกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มใหม่จาก Laneige นะคะ Glowy Makeup Serum นะคะ ก็คือมันจะทำให้ผิวแบบวาวๆนะคะ เนื้อมันจะแบบใสๆเนาะ ไอ้เจ้าเซรั่มตัวนี้ใช้ได้ดีมากๆกับ cushion ก็เดี๋ยววันนี้ต้าจะเอาอันนี้ไปนะคะ เป็น Glowy Cushion นะคะ สีเบจเขาบอกว่าเข้ากับผิวก็เอาไป โอเคค่ะ หลังจากเราเตรียมผิวหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็เริ่มมาใส่สี ก็เริ่มจากการใช้ blush ก่อนนะคะ blush ที่เลือกอ่ะต้าเลือกแบรนด์ฉัตรนะคะ อันนี้เป็นสาขาใหม่นะคะ ที่ฉัตรเข้ามาเลยนะคะ เหตุผลที่เลือกเป็นครีม เพราะว่าพอเวลา 40 up อะค่ะ คือการใช้แป้งอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้หน้าแห้งได้ เราก็เลยอยากให้หน้าฉ่ำวาวอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้แบบที่เป็นครีมไม่แบบแห้งๆนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้จะเลือกอันนี้เนาะ สุดท้ายนะคะ ก็คือขนตาพุ่งด้วย Maybelline Sky High นะคะ โอเคก็ครบแล้วนะคะกับเซตเมคอัพเผยผิว glow นะคะ เดี๋ยวเราจะมาจ่ายตังค์กัน วันนี้ต้าจะจ่ายด้วยแอปพลิเคชัน Pace นะคะแอปพลิเคชัน Pace เนี่ยมัน work มาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่ามันสะดวกมาก 0% 3 เดือนด้วยนะคะ โดยไม่มีค่าธรรมเนียม แล้วก็มีบรรดา Reward Privilege นะคะ ของรางวัลต่างๆ มากมายนะคะ แล้วก็ยังใช้ช็อปออนไลน์ก็ได้ด้วยนะคะช้อปปิ้งเสร็จแล้วค่ะ work มาก ๆ นะคะ อย่าลืมมาช็อปกันที่ EVEANDBOY โดยใช้แอปพลิเคชัน Pace นะคะ